เดี๋ยวขอสีขาก่อน ชอบตรงขา <laughs> นะคะ อื้อหือ นะคะทุกคน อืบนะคะ นะคะ <laughs> นะคะขาใหญ่ๆ ขาใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ค่ะ จิ้ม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 นะคะ ค่ะทุกคนกินด้วยกันค่ะ ไก่ ไก่บ้านนะคะอันต้มไก่บ้าน ค่ะกินด้วยกันค่ะทุกคน โอ้โห โอ้โหสุดยอดนะคะ โอ้หน้าอึก <laughs> หน้าอึกนะคะ ส่วนหน้าอึกเนี่ยค่ะ หนัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมุดสุขุสุคนสวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกกำลังใจนะคะ อ่าคลิปนี้ตีจะพาทุกคนมากิน อ่าต้มไก่นะคะต้มไก่นะคะนะคะ ต้มไก่ต้มตับปูนะคะต้มตับปูนะคะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะคะต้มใส่ เกลือเฉยๆนะคะแล้วก็ใส่ อ่า หัวหอมนะคะ ต้มใส่เกลือใส่ต้มตับปูแล้วค่ะทุกคนนะคะ ใส่แต่เกลือนะคะนะคะก็มีน้ำจิ้มนะคะ นะคะน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ น้ำจิ้มรสเด็ดเผ็ดสถานทุ่งเลยนะคะ อันก็จะเป็นน้ำซุปนะคะน้ำซุปก็จะมีเครื่องในด้วยนะคะน้ำต้มไก่นั่นแหละค่ะผักวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะผักวันนี้ก็ได้ขมกระเดานะคะ อ่าที่กินเหลือจากวันนั้นนะคะ วันกินลาบเนื้อนะคะ มันก็เป็นหอมนะคะ หอมบัวหอมแค่เลื่อยนะคะนะคะ ไก่ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ อ่าไก่ต้มนะคือว่าต้มไก่นะคะต้มไก่ตับปูบ้านเรานะคะต้มไก่บ้านๆนะคะต้มไก่สมุนไพรนะคะใส่ตะไคร้ใส่ ใส่ตะไคร้ใส่ข่าเนี่ยค่ะนะคะ นะคะ อ่าน่ากินน่ากินนะคะทุกคนนะคะมากินข้าวด้วยกันนะคะวันนี้นะคะก่อนจะกินก็อย่าลืมนะคะก็อย่าลืมเพื่อนพี่เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ตีนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่คอยมาเป็นกำลังใจให้ตีโดยตลอดนะคะขอบคุณมากเลยนะคะค่ะทุกคนวันนี้ก็มากินข้าวนะคะก็เป็นข้าวเย็นกับข้าวเย็นเหมือนเดิมนะคะ คนทำงานทำการนะคะก็กินข้าวเย็นก็กว่าจะได้กินก็สามทุ่มกว่าสี่ทุ่มนะคะ กว่าจะเลิกงานก็ถึงบ้านก็ประมาณทุ่มครึ่งแล้วนะคะ นะคะทุกคนมากินกันเลยค่ะมากินข้าวด้วยกันเลยค่ะมาค่ะ ด้วยกันเลยนะคะทุกคนนะคะ นี่ค่ะ ส่วนอร่อยที่สุดเลยนะคะส่วนนี้ <laughs> ส่วนอร่อยที่สุดเลยนะคะวันนี้ต้มไก่บ้านนะคะวันนี้ได้ต้มไก่บ้านกันกินนะ ต้มไก่บ้านนะคะวันนี้ ได้ต้มไก่บ้านนะคะ ก็กินข้าวกับพี่กบอ้วนเหมือนเดิมนะคะ นะคะ แล้วก็ข้าวเหนียว นะคะ ขมกระเดา อันนี้ไม่ผักไม่มีผักก็กินขมกระเดาแทนก็แล้วกันนะคะ น้ำซุปก่อน น้ำซุปร้อนๆ มีแรงมีแรง เดี๋ยวขอสีขาก่อน ชอบตรงขา <laughs> นะคะ นะคะทุกคน นะคะ อืดนะคะ นะคะ <laughs> นะคะขาใหญ่ๆ ขาใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ค่ะ จิ้ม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 นะคะ ค่ะทุกคนกินด้วยกันค่ะ ไก่ ไก่บ้านนะคะอันต้มไก่บ้าน ต้มไก่พ่อใหญ่ นะคะทุกคนกินด้วยกันค่ะ อาจจะหนังคนละภาคนะคะ ป้าก็จะเป็นผู้กบอ้วน อือหือ นะคะ น้ำต้มไก่ เป็นไก่ออกอายไหมคะเพิ่งเสร็จนะคะ เพิ่งเสร็จใหม่ๆร้อนๆเลยนะคะ วันนี้ไม่ได้หมาข้าววันนี้ได้กินข้าวดึกแล้วค่ะ ได้ยินเสียงรถไหมคะ รถตัดอ้อยอยู่ที่ใกล้ๆเนี่ยค่ะ รถตัดอ้อยตัดอ้อย วันนี้จะได้นอนไหมเนาะวันนี้ <laughs> รถตัดอ้อยตัดอ้อยอยู่ใกล้ๆเนี่ย วันนี้คงจะไม่ได้นอนแล้วล่ะ นะคะคุณ ตัดอ้อยตัดอ้อยกันทั้งคืนเลย ปีกไก่เออขาไก่พูดผิด เอาตาย หลุดมือค่ะมีคนอยากกินน้ำนะคะ ใครหิวมากินด้วยกันนะคะ <laughs> หลุดมือ ไก่ตัวใหญ่ๆเลยนะคะก็ไม่ใหญ่ประมาณสักโลครึ่งละค่ะ ต้มเอาค่ะวันนี้ แต่ว่า ต้มก็ไม่นานหรอกค่ะแต่ว่าวันนี้ลืมหมาเข้าอะค่ะ <laughs> วันนี้ลืมหมาเข้าก็ใช้สูตรเดิมแล้วค่ะ คือต้มน้ำร้อนแช่แช่เอาค่ะแช่ แต่ไว้ประมาณสักสามสิบนาทีอ่ะแล้วก็มานึ่งเลย ถ้าตีลืมหมาเข้า ตีก็ใช้สูตรนี้ทุกทีเลยนะคะก็ได้ผลทุกที สุดยอดค่ะ ไก่ต้มตะปู เป็นตีนไก่ มีแฮมขอแฮมตีนก่อนนะคะ ของคนกินด้วยกันอ่ะ ใส่พอดีพอดีเลยนะคะ ไม่หยาบเลยค่ะ อืม กินไตไก่ก่อนค่ะ นี่จะเป็นไตไก่นะคะ ไหลไก่ จะกินจะมั้ย อืม อืม ค่ะกินแล้วก่อนค่ะ อืมขาค่ะ ขาไก่ขาไก่ แจ่วก็เป็นแจ่วส้มธรรมดาค่ะ แต่อร่อยค่ะ อืม ยอดเลยค่ะ ไก่ไก่ จิ้มลงไปเลยค่ะ อืม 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 โอ้สุดยอดนะคะ โอ้หน้าอึก <laughs> หน้าอึกนะคะ ส่วนหน้าอึกเนี่ยค่ะ หนัง โอ้โห หนังไก่นะคะ ของแซ่บเลยนะคะ อืม ค่ะ ขมก็เราก็ขมแล้ว นี่ค่ะ นี่จะเป็นส่วนปีกนะคะเนี่ย ใช่เปล่าเนี่ยปีกหรือขานะ ปีกหรือขา
ใช่
ปีกหรือขาวะ เริ่มอิ่มแล้วนะคะ ข้าววันนี้สุดยอดค่ะ วันนี้ไม่ได้กินข้าวคนเดียววันนี้ กินข้าวกับพี่กบอ้วนกินสองคนแย่งกันกินอร่อยดีค่ะ อื้อหือ ค่ะ คลิปนี้จีขอจบเพียงแค่นี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ